มีแววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี แก้เกมจังใดก็ตาม ตั้งรับแล้วถูกวิธี ก็ยังเข้าบ่ได้อีหลีต้องยอมเขาแล้วล่ะ ทดเวลาบาดเจ็บ เหลือเพียงนาทีสุดท้าย เป็นสู้จนว่าขาดใจ แต่ในสนาม MVP ในความฮักเขาก็คือโตเขาที่เป็นคนใหม่ จบเกมแล้วคะแนนอยู่รังค่ายเอาง่ายๆว่าอ้ายโตฉัน จากโตทองต้องมอบนี้ให้เต็มตามาไกลบ่ไปฮอดฝัน เริ่มบาดนี้บ่พอได้ซีซั่นว่าที่แชมป์มาฟอร์มตกชั้นแพ้มันเบิ่งคนใหม่
ตอนนี้ครับฟอร์มตกชั้นนะครับเร็วๆนี้ครับพบกันนะครับ กับ บ่าวนุหลานลุงพลนี่ครับ กับผลงานนะครับเพลงครับ ของบ่าวนุครับ
จนเขา ลงสนามก็บ่เป็นตามที่เคยคาดไว้ มีแววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี แก้เกมจังใดก็ตาม ตั้งรับแล้วถูกวิธี ก็ยังเขาบ่ได้อีหลีต้องยอมเขาแล้วล่ะ เริ่มมาดีแต่พอได้ซีซั่นว่าที่แชมป์มาฟอร์มตกชั้น แพ้มัน
บัก
บักคน
ฝากด้วยครับเร็วๆนี้ครับพรุ่งนี้ครับเข้าห้องอัดอ้าวเรียบร้อยหนูเปียกว่ะเฮ้ย
เอาว่างสนามมันก็เปียก
ไปเข้ามือนี่มานุ
ว่าจะไปมืออื่นนี่แหละ
พรุ่งนี้ครับไปพร้อมป้าแตนนะครับ
โอ้สุดยอดเลย
อ่ะเดี๋ยวก่อน
อ่ะนุนุนุ
อ่ะให้หนูร้องกันเพลง หนูร้องเพลงดิ
เสียไปไสเดี๋ยวนี้นะ
หนู
มันยังบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่เสียมันไปนั่นไปนี่แท้เดี๋ยวนี้
ปานนั้น
ฮะ
ปานนั้นละส่วนเฮาเลยนะบอกพี่นาทีเป็นนาทีนาที
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวไอ้
ฮะ
โอ้ยผมอัดผมฝีมืออยู่แล้วผมอัดก็ประมาณ2 ชั่วโมง
สั่งอันนี้เนี่ย
ฮะ
เอาว่าวสีเอา
ร้องมาเอา
ว่าวไม่แบบนะว่าวใส่นี่เลย
เดี๋ยวไปคำนวณมันกันมา
ร้องมา
ลองพันมาลองพันมาลองเบิ่งนี่เริ่มเกมเนี้ย
เดี๋ยวเอาเลย
เริ่มเกม อายว่ามันก็สองสีขาวทา เกมรุกตั้งรับหรือว่าสิเป็นแนวใด ตัวเต็งช้ำใจของเจ้า ขาดเดาบ่ยากปานใด ฤดูกาลนี้เป็นของอายแท้ๆมาลองมึงดูเจ้านะ จนเขา ลงสนามก็บ่เป็นตามที่เคยคาดไว้ มีแววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี แก้เกมจังได้ก็ตามตั้งรับแล้วทุกวิธี ก็ยังเข้าบ่ได้อีหลีต้องยอมเขาแล้ว ลา หมดเวลาบาดเจ็บ เหลือเพียงนาทีสุดท้าย เป็นสู้จนว่าขาดใจแต่ในสนาม MVP ในความฮัก เขาก็คือโตเขาที่เป็นคนใหม่ จบเกมแล้วคะแนนอยู่รั้งท้าย เว้าง่ายๆ ว่าอ้ายตกชั้น จากโตท็อปต้องหมอบลี้ให้เต็งมาบักไกล บ่ไปฮอดฝัน เริ่มมาดีแต่พอท้ายซีซั่น ว่าที่แชมป์มาฟอร์มตกชั้น แพ้มันบักคนใหม่
เป็นไง มันต้องยืนร้องให้เสียงมันยังออก
จนเขาลงสนามก็บ่เป็นตามที่เคยคาดไว้ มีแววแพ้ลอยมาแต่ไกลจนใจบ่ดี แก้เกมจั่งใดก็ตาม ตั้งรับแล้วทุกวิธี ก็ยังเข้าบ่ได้อีหลี ต้องยอมเขาแล้วล่ะ เริ่มมาดีแต่พอท้ายซีซั่น ว่าที่แชมป์มาฟอร์มตกชั้น แพ้มัน บักคน ไหม โอ้ย ปวดกรามเด้
สุดยอด ขอบคุณครับผมเยี่ยม
มันจะเจ็บคอได้เนี่ย
อย่าบอกไปเลยหายห่วง ระดับ
บ่ให้บอกอีกแล้ว
บ่าวนุล้านลุงพลครับพี่น้อง
บ่ให้บอกอีกแล้ว
ซื้อเพลงว่าอย่างกันนุ
ฟอร์มตกสั้นครับ
ฟอร์มตกสั้นครับพี่น้องเอาติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเร็วๆนี้ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม
ฮะยังก่อน
ฮะ
ยังก่อน
ฟอร์มตกสั้นฟอร์มตกสั้นซื้อ
จบแล้วบ่ เศร้าบ้าแล้วบ่